มาแล้วจ้าบนยอดเขา ขึ้นมาที่นี่เพื่อชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่นี่วัดป่า ภู หายหลงค่ะ มาถึงที่ป้ายวัดแล้วนะคะ แล้วก็เลือกว่าจะขึ้นทางไหนดี คนอื่นขึ้นบันไดนาคส่วนเรานะหรือ พอละ
ก็ ก็เสียงจิ้งหรีด รีดรีดเรไรเรื่อยๆค่ะ
เกือบละจ้า เกือบถึงจุดสูงสุดแล้ว นี่ก็มีหอบแหละ นี่ขนาดไม่ได้เดินกับแดดนะ ก็ก็เหนื่อยพอสมควร ไปวัดก็จะประมาณแต่งตัวมิดชิดนิดนึง สมาชิกที่เดินขึ้นทางบันไดนาคนะคะ ก็ร้อนอยู่แต่ว่าวิวสวยมาก ขั้นบันไดเล็กๆเดินง่ายค่ะ สายพุทธก็มา สายมูก็มี เอาที่สบายใจเลยค่ะ หมู่มวลสมาชิกที่เลือกขึ้นลงทางบันไดนาค ขาขึ้นก็จะหยุดถ่ายรูปเป็นระยะระยะก็จะใช้เวลามากพอสมควร พร้อมแดดร้อนๆแต่ก็สู้ค่ะ เพราะอะไร มีความงามรออยู่ข้างหน้าไงคะ แต่ขาลงก็จะง่ายแหละ
นี่ทางเดินขึ้นและเดินลง ชิวๆค่ะ
กำลังลงนะคะ ก็จะเอียงเอียงลาดลาดมากหน่อย แต่ก็ลงโดยสวัสดิภาพโดยฝีมือของหญิงโชว์ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นมาชมวิวและเช็คอินนะคะ หนึ่ง เตรียมสภาพกายให้ดีค่ะ สอง เตรียมสภาพรถให้ดีค่ะ แล้วจะท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย